ตามที่กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ได้จัดโครงการฝึกอาชีพและพัฒนาศักยภาพให้กับประชาชนในตำบลคลองสาม ประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมที่ 2 หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ ไปเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 นั้น ในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกา รองศาสตราจารย์ วิรศักดิ์ ฮะดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ได้มอบหมายให้นางทุเรียน ปุ่นพิทักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นายมาโนช สินธุจริวัฒน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม เป็นตัวแทนเข้าร่วมเก็บผลผลิตผักไฮโดรโปนิกส์ร่วมกับผู้เข้าอบรม โดยร่วมกันจัดเก็บใส่แพ็คถุงแล้วนำแจกจ่ายให้กับผู้เข้าร่วมอบรมทุกคน
มาเก็บผักกันค่ะ ผักปลอดสารพิษของตัวเอง แล้วก็ขายได้เนาะ ขายได้เลยค่ะ งาน สดชื่นสดใส ข้าวเลยนะคะ สวยงามดึงเลยค่ะ ดึงเลย สวยงาม
ขอบคุณท่านนายกนะคะ กับกิจกรรมดีๆนะคะปลูกผักเราจะสานต่อค่ะ เพราะว่าชื่นใจมากๆเลย ได้กินแล้วกินผักปลอดสารพิษที่เราปลูกเอง ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ
การอบรมการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เพื่อให้สามารถนำไปปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนและเชิงการค้าได้ และเพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้เพื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพในอนาคต